หน่วย วันเด็กวันครู สวัสดีค่ะเด็กๆ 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 สวัสดีค่ะ Good morning นะคะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครู พิมรดาวารีวณิชจากโรงเรียนวัดโพบ้านอ้อยทองดีวิทยานุสรณ์หรือที่เด็กๆเรียกกันว่า ครูปิงค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วย วันเด็กวันครูกันอีกเช่นเคยค่ะเด็กๆ เมื่อวานนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของวันเด็ก คำขวัญวันเด็ก แล้วก็หน้าที่ของเด็กๆกันไปแล้ว ในวันนี้นะคะ ครูปิงมีความรู้และก็กิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันเด็ก เอามาฝากเด็กๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปออกกำลังกายขยับเขยื้อนร่างกายกันก่อนนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย ไปเลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปออกกำลังกายกันนะคะเด็กๆ เรามาอบอุ่นร่างกายของเรากันก่อนค่ะ โดยท่าแรกสะบัดมือนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสะบัดมือด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกันนะคะ one two three four five six seven eight nine ten เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ท่าที่สองหมุนหัวไหล่เข้าแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ ครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three four five six seven eight nine ten เก่งมากๆเลยค่ะ และท่าที่สามท่าสุดท้ายนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆชกไปข้างหน้าสลับซ้ายขวาแบบนี้ทั้งหมด สิบ ครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเป็นภาษาอังกฤษนะค One two three four five six seven eight nine ten เย้ เก่งมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ เยี่ยมไปเลย อบอุ่นร่างกายกันเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายพร้อมเสียงเพลงกันเลยค่ะ ไปเลยไปเลย
Good morning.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  One, two, one, two, three.
Good morning. Good morning. Hello and how are you? Early in the morning, I say good morning. Hello and how are you?
Good morning. Good morning. Hello and how are you? Early in the morning, I say good morning. Hello and how are you?
In the morning, I clap my hands. In the morning, I do my dance. In the morning, I shout hooray. This is gonna be a wonderful day. Good morning. Good morning. Hello and how are you? Early in the morning, I say good morning. Hello and how are you?
Good morning. Good morning. Hello and how are you? Early in the morning, I say good morning. Hello and how are you? In the morning, I clap my hands. In the morning, I do my dance. In the morning, I shout hooray! This is gonna be a wonderful day.
Good morning. Good morning.
Hello and how are you? Early in the morning, I say good morning. Hello and how are you? Good morning. Good morning. Hello and how are you? Early in the morning, I say good morning. Hello and how are you? Hello and how are you? Hello and how are you?
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเพลงออกกำลังกายที่ครูปิงนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เอ้ยเหนื่อยกันเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆแต่อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะเด็กๆเพราะเราเนี่ยจะต้องไปเรียนรู้กันต่อค่ะและประเทศไทยของเรานะคะก็ให้ความสำคัญกับเด็กๆและก็วันเด็กในทุกๆปีเลยล่ะค่ะซึ่งจะจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะคะในวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีค่ะตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเลยล่ะค่ะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ไปร่วมกิจกรรมได้รับของรางวัลมีอาหารมีขนมแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันมากมายเลยล่ะค่ะเด็กๆคนไหนเคยไปร่วมกิจกรรมวันเด็กบ้างคะยกมือหน่อยค่ะ อืมเยอะแยะเลยนะคะครูปิงเองนะคะตอนเด็กๆเนี่ยก็เคยไปร่วมกิจกรรมวันเด็กมากมายเลยล่ะค่ะครูปิงสนุกมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆอยากทราบแล้วนะคะว่ากิจกรรมวันเด็กนั้นมีอะไรบ้างและมีหน่วยงานไหนที่จัดกิจกรรมวันเด็กสนุกๆบ้างเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆไปกันเลย วันเด็กทุกๆปีที่ทำเนียบรัฐบาลจะมีการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามชิงรางวัลการจับฉลากของขวัญหรือว่าการเล่นเกมเพื่อชิงของรางวัลและไฮไลท์สำคัญก็คือการได้เข้าไปในห้องทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีและมีโอกาสได้ทดลองนั่งที่เก้าอี้ของท่านนายกด้วย ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของเด็กหลายๆคนเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งหน่วยงานที่จัดงานวันเด็กได้สนุกทุกๆปีก็คือกองทัพอากาศมีกิจกรรมแจกของรางวัลให้เด็กๆมากมายให้เด็กๆได้ใกล้ชิดกับเครื่องบินนานาชนิดทั้งเครื่องบินรบเครื่องบินโดยสารและยังได้เห็นนักบินตัวจริงอีกด้วยและที่สำคัญยังมีการโชว์บินผาดโผนโชว์เฮลิคอปเตอร์ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆในการประกอบอาชีพในอนาคต อีกหนึ่งสถานที่สำคัญในการจัดกิจกรรมวันเด็กก็คือพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆที่สำคัญมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายให้เด็กๆได้ร่วมทำมีการแสดงความสามารถของเด็กๆเด็กๆมีความสุขมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันเด็กที่นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรมที่ทำในวันเด็กที่ครูปิงนำมาฝากในวันนี้โอ้โหแต่ละกิจกรรมเนี่ยน่าสนุกมากๆเลยนะคะเด็กๆถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูปิงนะคะขอตัวไปร่วมกิจกรรมวันเด็กสนุกๆก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย และเด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของวันเด็กคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ หน้าที่ของเด็กๆ แล้วก็กิจกรรมที่ทำในวันเด็กไปแล้ว ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ครูปิงนะคะก็ขออวยพรให้เด็กๆ เป็นเด็กดี มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักของทุกคนเลยนะคะเด็กๆ กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆวาดภาพของขวัญที่อยากได้ในวันเด็ก ระบายสีให้สวยงาม แล้วถ่ายภาพส่งให้คุณครูในไลน์นะคะ